สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โค้งสุดท้ายเลขเด่นบนล่างงวดวันที่ 16 มีนา 63 ค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ GBanjeds นะคะ ในงวดนี้ GBanjeds นะคะ ส่วนใหญ่ข้อมูลนี้นะคะจะติดที่หลัก 10 และหลักหน่วยนะคะ ส่วนมากเลยจะอยู่ที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยบน 110 หน่วยบนนะคะ วันนี้ 526 ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ชุดข้อมูลนี้นะคะ ก็เก็บข้อมูลแคปหน้าจอนะคะ อันนี้จะเป็นของแท้นะคะ เพราะว่ามีของปลอมออกมาก่อนหน้านั้นนะคะ แต่ชุดนี้เป็นชุดของแท้นะคะ เพราะว่าจะออกมาก่อนหวยออกเนี่ยไม่กี่วันนะคะ โอเค ต่อมานะคะ อาจารย์ตีเล็กวิ่งล่าง0ค่ะ 0ตัวเดียวเลยนะคะ ไม่ได้เล่นเลย ถ้า0มาล่างจบ เด็กชายเสื้อเหลืองนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนรูปโฉมใหม่เป็น lada นะคะ 110 หน่วยบนนะคะ HTF up 567 นะคะ แล้วก็ คู่โต๊ดบนนะคะ 516171 526272 566676 586878 ค่ะ เด่นบน 6 นะคะ 10 หน่วยล่าง 468 ค่ะ ขออภัยนะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยฟังรื่นหูนะคะ เพราะว่าเจนี่แบบมีอาการแบบคัดจมูกอีกแล้วนะคะทุกคน โอเค ไปต่อนะคะ 10 หน่วยบนนะคะ TF up ชุดนี้นะคะเป็นข้อมูลใหม่เนาะ เพิ่งพบเจอมา เผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ 4 ตัว 10 หน่วยบน 8140 นะคะ ถ้าชุดข้อมูลนี้นะคะติด 10 หน่วยบนเดินดีแล้วก็พบเจอบ่อยนะคะ เจนี่ก็จะนำชุดนี้มาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันในทุกงวดนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอข้อมูลนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ข้อมูลนี้เข้านะคะ มันจะเป็นข้อมูลที่ดีมากๆ และเป็นประโยชน์สำหรับเรานะคะ ต่อมานะคะ ป๋าหม่ำค่ะ บนล่าง 4 และ 5 ค่ะ เซียนท่าทรายนะคะ เด่น 7 รอง 3 ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อมูลของ อาจารย์วันชัยนะคะสำหรับหลักหน่วยบน 1 และ 5 ค่ะ เด่นนะคะส่วน 340 จะเป็น ข้อมูลที่เป็นชุดรองลงมานะคะ 100% 1 และ 5 นะคะสำหรับหลัก หน่วยบนนะคะ ถ้าเป็น 1 และ 5 เนี่ยมันจะคู่ชุดกับอะไรเจนนี่คิดว่าน่าจะเป็น 8 นะ 8 และ 4 เด่นที่หลัก 10 นะคะแต่ว่าตามชุดของ G บันเนี่ยเราเห็น 625 นะคะ 625 ก็ถ้าเกิดว่า 625 เนี่ยมาจับคู่กับ 1 กับ 5 เนี่ยก็คงจะสวยดีนะคะ คงจะง่ายดีเนาะ เป็นแบบนี้ทุกงวดคงจะดีนะคะถ้าเกิดว่าเลขมันออกแบบนี้นะคะนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะ ของ งวดนี้นะคะโค้งสุดท้ายสำหรับ เลขเด่น2ตัวบนล่างนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีนะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามค่ะ